สวัสดีค่ะทุกคนค่ะบิวมาแล้วค่ะ เจอกับบิวที่เดิมแบบนี้ทุกวัน อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเอ่อก่อนอื่นเลยค่ะ ก่อนที่บิวจะไปให้แนวทางวันนี้นะคะ ทุกคนค่ะบิวมีเรื่องจะมาบอกค่ะ ตอนนี้ค่ะบิวได้เปิดกลุ่ม วี ไอ พี ใหม่แล้วนะคะ สมัครฟรีนะคะ ทุกคนค่ะสมัครฟรีค่ะ แต่ย้ำนะคะว่ารับจำนวนจำกัดเท่านั้นนะ เต็มจำนวนแล้วบิวขออนุญาตปิดรับทันทีนะคะ หากใครสนใจค่ะ แอดไลน์มาที่ แอท บี ดับเบิลยู ที วาย แปด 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 ง่ายๆเลยนะคะ มาค่ะ มาต่อกันที่แนวทางวันนี้เรามาเริ่มกันที่ฮานอยวันนี้ค่ะ ขยี้กันไปเลยนะคะ หก และ เก้า นะ สองตัวเจาะค่ะ เจ็ด เก้า แปด เก้า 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 หก เก้า หก เจ็ด หก ห้า หก แปด และ หก สี่ ค่ะ ส่วน สาม ตัวค่ะ หก เก้า หก และ เจ็ด หก เก้า นะคะ วิธีการเล่นของบิวง่ายมากค่ะ บิวจะเอา หก และ เก้า ที่บิวให้ค่ะ ไปวิ่งรูด สิบเก้า ประตูบนล่างนะคะ วิ่งรูด สิบเก้า ประตูบนล่างกันไปเลยนะ แล้วอย่าลืมค่ะ แอดไลน์มาที่ แอท บี ดับเบิลยู ที วาย แปด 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 แล้วมาเจอกับบิวได้ในห้อง วี ไอ พี นะคะ ดวงดีรับทรัพย์ค่ะทุกคน